เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นนี่แล้วเนาะ โอเค จับเพิ่มตะดา ก็สบายดีหมู่เพื่อนสายล่าเมื่อทุกคนทุกคนเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันเนาะกับซ่องสายล่าอ่างน้ำสุยมื้อนี้เราจะลงไปหาเนาะเลาะยิงนกเนาะตอนน้ำขึ้น ยิงนกยิงหนูเนาะ เพราะน้ำขึ้นจากที่เราบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ หลายอันนั้นมื้อเติบเนาะหรือว่าเกือบเป็นเดือนแล้วนี่ น้ำขึ้นเนาะบ่เราเคยเลาะยิง น้ำท่วมมาเลยเนาะฝนตกหนัก สามสี่มื้อเนาะน้ำท่วมมาเลยนี่ มื้อนี้เฮานั่นมีผู้พายเรือให้เนาะนี่
คุณกดสดนะครับ
มีผู้พายเรือมื้อนี้ มื้อนี้ขึ้นเรือเนาะเลาะยิงนกคือเก่า
คุณกดสดนะ
อยู่พุ่นเนาะ อยู่เทิงพุตามเทิง เนาะทางเทิงเนาะน้ำขึ้นมาเลย
อืมอากาศ
แถวป่าพือมื้อนั้นเนาะ
มีต่อด้วย
บ่อนเฮาเลาะนี่ บ่มีต่อนี่เนาะป่าพือนี่จนเหลือแต่ปลายเนาะ น้ำน้ำขึ้นแห้งขนาดนั้นนี่เนาะน้ำ ทั้งหนูทั้งนกเลยเนาะจะขึ้นนี่ มื้อนี้เฮาไปค่ำเนาะ ว่าลงเว้นหลายก็มันฮ้อนเนาะนี่ นะป่าตัวไหนเนาะเพราะว่านกมักขึ้นเนาะนกงอนแดงเนาะหรือว่า นกอีเกิ้งเนาะบาง อันนั้นก็เอื้อนบ่คือกันเนาะเราจะไปเลาะยิงมื้อนี้ไปลุ้นกันเลยเนาะว่าสิ ได้จักแต้มเนาะมื้อนี้ไปกันเลย เบิ่งบรรยากาศเนาะน้ำขึ้นแห้งขนาดบ่อนเฮาเคยไปเลาะยิงนกกระตุงเนาะทางนั้นกับเป็ด น้ำท่วมมาแล้วเนาะตอนนี้ ท่วมแห้งเลยเนาะน้ำท่วม จะเลาะยิงนกนั่นเนาะนกงอนแดงหรือว่านกอีเกิ้งเนาะ ตอนนี้ หนูก็จะขึ้นต้นไม้คือกันเนาะหนูผูก คลิปก่อนๆเนาะเขาว่าเขาจะมาเลาะยิงหนูเนาะนี่มีโอกาสนะเขาจะพาเลาะยิงหนูเนาะยิงหนูจะขึ้นตามป่าไม้เนาะ ขึ้นตามป่าเบนนี่เนาะป่าเป็นอุ่มนี่เนาะ นกจะขึ้น หนูจะขึ้นเนาะหนู หัวหน้าตะหนาหัวหน้าบินมาแล้วตะหนาหัว หัวหน้า บินมาแล้ว เป็นชนกกระตุ้งเนาะแล้วก็ นกอีเกิ้งเนาะบินมาทางนั้นนกงอนแดงอะไรเนาะ เนี่ย บินมาทางไหน เดี๋ยวเขาจะไปเริ่มยิงกันเลยเนาะนี่แหละเนาะนกเจ้าเนาะเดี๋ยวเขาจะลองยิงเจ้า หมูนิ่งเนาะหนังในเหือ ถึง เดี๋ยวลูกที่สอง มันบ่นิ่งเนาะ ร้อยเนาะลูกที่สองโอเค เนื่องจากเขายิงในเฮือเนาะมันบ่อยากนิ่งปานใดโอเคเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราเข้ามาฮอดป่านกอะเนาะ นกตัวนา นกห้องตัวนา เคยวิละ คือเนาะนก ห้องตัวนาเนี่ยมันเป็นป่าเนาะ ใช่เดี๋ยวจะลองยิงตรงนี้เนาะไปเลย นี่เนาะ นกงอนแดงเนาะนี่หรือว่านกอีโกงเนาะ ตัวที่เรายิงนะอยู่ปลายไม้เนาะ นี่เนาะ ป่าแล้ว มีแต่น้ำไหมเนาะนี่น้ำล้วนๆ ส่วนที่เขายิงได้เนาะ กี่หลอกมาเจอหางต่อเนาะเสียวอยู่ยันต่อตอด โหสิเขาได้เนาะน้ำขึ้นสูงขนาดเลยนี่ ตามที่นี่ไป ไปรอต่อไปเลยเนาะ หาสิไหวไปเนาะหัวเฮือเนาะไปสองไปกันเลยเนาะ นกไหลตีกันทางหน้านะนกนะ เดี๋ยวเราหลอกเข้ามาในตามทางเฮือเก่านั่นเนี่ย คอยไปเนาะ นกมันไหลกันอยู่ทางหน้านะ เนาะโบได้ยินเสียงหรือเปล่า เนาะตอนนั้น ต้องระวังเนาะไปตามป่ายเนาะน้ำไหลกัน เนี่ยนกตัวนั้น หางหมูก็มีเนาะแต่เราไม่ได้ต้องเนาะ เราจะลองยิงนกกัน เนี่ยนกตัวหน้าห้อง ไปเบิ่งกันเลยนะ นี่นะอืม เสียงนกนะทางหลัง โอเค นกตัวหน้า ไปยิงกันเลยนะไปยิงกันเลย นี่นกตัวหน้าเนาะห้องมันอยากไกลเนาะ อย่าหาเลยนะ นกสองตัวนะนี่ ถามขึ้นอาจจะนี่ บ่ถือ เรียบร้อย โอเคนะเรียบร้อยแล้ว เอา รอกันขึ้นพุ่ม นกกินนี่คือจะเป็นดาดหัวดิดเดี๋ยวเดี๋ยว มันโมนิ่งนะ โอเคเนาะเรียบร้อย โอ้ขึ้นเลยขึ้นมาขึ้น
หนูใหญ่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปไหน
หนูใหญ่หนูใหญ่เนาะตัวไหน
ไปน้ำ
โอ้นะนี่นี่เห็นป่ะ หนูเห็นเนาะหนูใหญ่เนาะ หนูพุก นี่นะ ใกล้ๆเลยนะ เดี๋ยวสุดเดี๋ยวสุด สีอะไรละถอยถอยนิดนึงถอย หนูใหญ่หนูใหญ่ เห็นแต่นั้นนะ
เห็นนะ
นี่เห็นใหญ่ถึงไง
เห็น
ขับอีกนิดนึงขับอีก โอ้นำหนูนะตัวเดียว ยับเข้ามายับเข้ามา เรียบร้อยแล้ว
อืม มันแข็งนะแม่ หัวมันหัก
ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคนะถึง
หอมเลย
โอเค นี่เราถึงเราหนูใหญ่ นี่ ในไม้นะ หนูฟุกนะนี่ นี่น้อยนะ หนูใหญ่นะใครมาเล่น โอเคเดี๋ยวเขาจะเอากันนะ โอเคนี่เราหนูใหญ่นะ ยิงได้กันนี่นะ หนูพุกนะตัวใหญ่เลย นกมันเขาก็ได้นะ นี่ ได้แล้วนะ หนูใหญ่หนูใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปยิงนกต่อเนาะเฮ้ยหนูก็จะยิงเลยนะ ยิงเข้าหัวนะ นิ่ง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  เรียบร้อยนะ ไป ต่อเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ไป โอเคนะเรียบร้อยนะตี นี่ก็มี นิ่ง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  บ่บ่
มันตกเลย
ถือไอ้ตัวนั้น อ่าเราไม่ ลุยไปลุยเนาะตอนน้ำขึ้น กับตัวนี้เนาะ ประมาณตอนนี้นะมือนี้ เกือบเต็มหัวเรือ นี่นะ นี่ โอเคหนูใหญ่เนาะ อืมมันมาสองคนเนาะกับสมามาสิกพายเรือเนี่ยสุดหล่อ <laughs> อยู่พายเรือให้ นี่เนาะ โอเค ไป ออกเลยออกได้ปะ ออกไม่ได้ก็ถอยหลัง เป็นจะได้หมุนนั่นนะเอาทางมัน โอเคเนาะ กับตัวตัวนี้เนาะ ลั่นปุ๊บตกปั๊บเนาะโอเค ไปกันเลยนี่นะ ตอนนี้เราจะข่าวหนกเนาะหนกตัวที่เขายิง ตัวนั้น ถอยขึ้นถอยขึ้นโอเค ตัวนกตนา ตัวนี้เป็นแต้มที่เขายิงได้นะนี่ ตัวนาอยู่หุ่นกระบี่เนาะยังไม่ได้เอานี่เอาตัวนี้ก่อน เข้าไปนะ มีแต่น้ำอันตรายขนาดนี้ นี่ตัวที่เขายิง ดันมาดันเข้ามาเลย นี่ นี่โอเคเดี๋ยวเราไปเอาตัวนั้นไป ถอยหลังเลย ตัวที่เขายิง เขาปาไว้นี่ก็เอานกไว้เนาะ ให้แผนกพายเรือเขาเอาเนาะ ปลานี่นกลายเนาะทั้งนกทั้งหนูเนาะเป็นช่วงน้ำขึ้น เพิ่นเอา เอาได้ปะ น่ะตกน้ำไหมเพิ่นจะเข้าไปเอากัน นี่ โอเคเนาะนี่ ได้แล้ว ตัวนี้นะ นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ เรือ เนาะเบิ่งบรรยากาศ แต่ก่อนป่าเนี่ยเนาะตอนน้ำบ่ทันขึ้นมันจะสูงเลยหลังจากน้ำขึ้นเนาะนกมันก็จะ บ่มีบอนลี่เนาะนี่ มีแต่นกกระตุงเนาะขึ้น ป่านี่ มีเมื่อนนกแค่นี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ยิงได้ปานใดเนาะนี่ ลมเฮาก็เติมมาเนาะ สามพัน ปลายนี่ตอนนี้ยังเหลือ สองพันห้าร้อย เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเลาะขึ้นทางนี้เลยเนาะ ไปกันเลย เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะ โอเคหลังจากที่เขาเข้าเอาหนงแรกเนาะนี่ตัวที่เขายิง เขาก็จะได้เริ่มกลับไปเนาะตอนนี้เขาสิบรินำเด้อว่าจักแต้มเนาะ ตัวที่เขาล่าเนาะตัวนี้หาไปกินเนาะตัวนี้บ่ได้หาไปขายเนาะ สำหรับบางคนว่ายิงไปยังหลายวะไปขายมันบ่แม่นเนาะบ่แม่นหาไปขายตัวนี้หาไปกินเนาะเฉพาะกินในครอบครัวเนาะตัวนี้เนาะ มีหลายคนเนาะบ่แม่นผู้เดียวไปเนาะ เบิ่งบรรยากาศนั่นมีคำเลยเนาะแล้วเขาจะค่อยกลับขึ้นเนาะ พุทธเทียงหน้าเขาจะอยู่พุทธเขาลงมา ป่านี่เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งคนพายเรือนั่นเนาะนี่ <laughs> ผ่าน ผ่านแว่นะคนพายเรือให้ อันนี้บรรยากาศเนาะ มันจะยิงยากเนาะเพราะว่าเขานั่งอยู่เรือมันจะยิงจะบ่นิ่งเนาะนี่ เวลายิงมันจะตีเนาะมันจะมี พลาดแน่ถึกแน่เนาะตัวนี้ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ เฮ็ดในส้มเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะการหาอยู่หากินเนาะของไซล่าอ่างน้ำสุย ตอนนี้เห็นหนกแล้วตัวหนาเนาะ ลักษณะ สำหรับคลิปนี้ก็ไผสิโลกสวยก็บ่ต้องเบิ่งเนาะเอาเฉพาะคนที่ ไซล่าเนาะหาอยู่หากิน คือกันเนาะ คงจะเข้าใจ โอเคก่อนจะจบคลิปนี้ก็ ขอขอบใจเนาะทุกท่านที่รับชมรับฟังนำกันจนจบคลิปเนาะ บรรยากาศยามแลง ลมเย็นนะ ค่ำแล้วมืดละบ่เห็นหุง คนเนาะหัวเหือ <laughs> บ่ฮู้ว่าหยังเนาะอยู่หัวเหือ เต็มอึ้งตึ้ง ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะหรือว่ากดติดตามเพื่อจะบ่พลาดเนาะวิดีโอจากช่องสายล่าอ่างน้ำสุยเนาะ เพื่อได้อัปเดตเนาะเฮ็ดคลิปให้ทุกท่านได้รับได้ชมอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะทุกท่านที่รับที่ชม เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะ หาเลาะยิงหนูเนาะยิงนกคือเก่า ครับมื้อนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจ